ใครที่มีอาการปวดนะคะ เดี๋ยววันนี้นักกายภาพหมอจะพายืดสำหรับใครที่ยังมีอาการอยู่ยืดไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อคอให้ยืดค้างไว้ 15 วินาที ท่าที่ 1 ทำดังนี้นะคะ มือจับบริเวณที่ขอบเก้าอี้ อีกมือหนึ่งจับบริเวณที่ศีรษะ เอียงศีรษะพร้อมกับให้แรงยืดค่ะ นับค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสร็จแล้วสลับข้างทำอีกด้านหนึ่งนะคะ มือจับขอบเก้าอี้เหมือนกัน อีกมือหนึ่งจับบริเวณศีรษะแล้วเอียงคอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสร็จแล้วปล่อยแต่ละข้างทำซ้ำ5ครั้งค่ะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อคอทำดังต่อไปนี้นะคะ มือข้างหนึ่งจับบริเวณขอบเก้าอี้ อีกด้านหนึ่งจับบริเวณที่ศีรษะ หันศีรษะและก้มลง นับค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสร็จแล้วปล่อย แล้วสลับด้านทำอีกข้างหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ทำซ้ำข้างละ 5 ครั้งนะคะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อคอด้านหลัง ให้ยืดค้างไว้ 15 วินาที วิธีการทำดังต่อไปนี้นะคะ ให้ใช้มือทั้งสองข้างจับที่บริเวณศีรษะ แล้วกดก้มคอลง ยืดค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วปล่อยทำซ้ำ5ครั้งค่ะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อสะบัก ให้ยืดค้างไว้ 15 วินาทีทำทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ วิธีการทำให้ยื่นแขนด้านที่จะยืดไปทางด้านหน้า ใช้มืออีกด้านหนึ่งไขว้แขนแล้วดึงเข้าหาลำตัว นับค้างไว้ 15 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสร็จแล้วปล่อย ทำซ้ำ5ครั้งและสลับด้านทำทั้งสองข้างนะคะ วิธีการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอป้องกันหน้ายื่น ให้นับค้างไว้ 15 วินาที วิธีการทำดังต่อไปนี้ค่ะ ให้ยืนหรือนั่งหลังชิดกำแพงนะคะ แล้วใช้มือจับที่บริเวณคาง แล้วดันคางไปทางด้านหลัง นับค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ครบ 15 ครั้งแล้วปล่อยนะคะ ทำซ้ำทั้งหมด 10 รอบค่ะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อหน้าอก ทำค้างไว้ 15 วินาที วิธีทำดังต่อไปนี้นะคะ เอามือประสานกันทั้งสองข้างไว้ทางด้านหลัง ค่อยๆเหยียดแขนขึ้นด้านบน ให้รู้สึกตึงบริเวณหน้าอก และยืดค้างไว้ 15 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสร็จแล้วปล่อย ทำซ้ำ 5 ครั้งนะคะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อหน้าอก ให้ยืดค้างไว้ 15 วินาที วิธีการทำให้ยืนระหว่างประตู วางแขน แล้วโน้มตัวไปทางด้านหน้า ให้รู้สึกตึงบริเวณหน้าอก ยืดค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสร็จแล้วปล่อย ทำซ้ำ 5 ครั้งค่ะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อน่องนะคะ ให้ยืดค้างไว้ 15 วินาที ทำทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ วิธีทำดังนี้นะคะ หันหน้าให้ชิดกับกำแพง ก้าวเท้าไปทางด้านหน้า 1 ก้าว ใช้มือจับบริเวณกำแพงนะคะ ยืดขาด้านหนึ่งไปทางด้านหลัง งอขาด้านหน้า แล้วถ่ายน้ำหนักลง ให้รู้สึกตึงน่อง นับค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 วิธีการยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างสะโพก จะยืดค้างไว้ 15 วินาที ขั้นตอนการทำแบบนี้นะคะ อยู่ในท่านอนหงาย ชันเข่าขึ้นมาหนึ่งข้าง ใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่เข่า ดึงเข่าเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็ยืดค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ครบ 15 แล้วปล่อยนะคะ พัก ทำซ้ำ 5 ครั้งค่ะ หลังทำครบ 5 ครั้งให้สลับทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างหรือกล้ามเนื้อ gluteus medius นะคะ วิธีทำดังต่อไปนี้เลยค่ะ ให้อยู่ในท่านอนหงาย ชันเข่าขึ้นมาหนึ่งข้าง แล้วไขว้ไปข้างลำตัว ใช้มืออีกด้านหนึ่งดึงให้รู้สึกตึง นับค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสร็จแล้วปล่อย ทำซ้ำ 5 ครั้ง ทำทั้งสองข้างค่ะ การยืดกล้ามเนื้อพิริฟอร์มิสหรือกล้ามเนื้อชั้นลึกของสะโพก ทำค้างไว้ 15 วินาที วิธีทำดังนี้นะคะ ให้อยู่ในท่านอนหงาย ชันเข่าขึ้นมาสองข้าง ขาด้านที่จะยืดให้ไขว้ขาเป็นเลข 4 นะคะ ใช้มือจับที่ใต้เข่าดึงเข้าหาตัว นับค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ครบ 15 ครั้งแล้วปล่อยผ่อนคลาย ทำซ้ำ 5 ครั้ง ถ้าทำเสร็จแล้วให้ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือต้นขาด้านหลัง ยืดค้างไว้ 15 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้งค่ะ วิธีทำดังนี้นะคะ ให้ใช้ผ้าที่ไม่มีความยืดหยุ่น งอขาขึ้นมาหนึ่งข้าง ใช้ผ้าคล้องไปที่ปลายเท้า และเหยียดขาขึ้นตรง ระหว่างทำให้กระดกปลายเท้าเข้าหาตัวเอง ยืดค้างไว้ 15 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ครบแล้วปล่อยผ่อนขาลงนะคะ ถ้าทำครบแล้วให้สลับข้างทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
สำหรับใครที่ยืดนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ให้ทำช้าๆ โฟกัสที่ลมหายใจที่กล้ามเนื้อที่เรายืดอยู่นะคะ จะได้ประสิทธิภาพและป้องกันอาการปวดได้ค่ะสำหรับใครที่ยืดตามแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีอาการปวดอยู่ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ HX Clinic ได้เลยค่ะ